ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอ ให้เขาเจอจะหวาดระแวง โอ้ยติดลิขสิทธิ์ปะเนาะเพลงนี่นะพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนกับผมมาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับหลังจากที่บ่าวขุนพาพี่น้องไปเก็บป่าแรกแล้วก็ป่าที่2แล้วนะผมเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวขุนจะพามาเก็บเห็ดป่าที่3นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันจะได้ซ้ำป่าแรกกับป่าที่2บ่นะครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ ไม่หยังพี่น้องผลแดงใจวายอยู่ครับ ป่าที่3ครับป่าที่3มื้อนี้ โอ้ยแดงใจวายอยู่พี่น้อง ตรงนี้เป็นที่ แม่บ้านเพิ่นเคยได้นะครับผมบ่าวขุนก็เลยย่างมาเมืองครับพี่น้อง โอ้โห หัวแดงใจวายพี่น้องเห็นบ่ครับ แน่นปึ๊กนะครับผม ขอบคุณโคตรเซียนที่ยังเหลือไว้ให้นะครับ โอ้ ยากเด้อพี่น้องที่จะได้ดอกใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าเห็ดมัน ก็เพิ่งขึ้นนะครับ แล้วถ้า บ่รอดสายตาคนก็คงจะบ่ปานนี้นะครับผมเอาขูดขาครับขูดขา เอาเลิกเอาชัยนะครับ ดอกนี้บริสุทธิ์นะครับพี่น้อง บ่มีหอดห้อยทากกินนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะเอาแค่ดินตรงนี้มันออกนะครับผม ที่เหลือก็จะไปให้แม่บ้านเพิ่นขูดขานะครับ เพราะว่าแม่บ้านมันก็จะเป็นมืออาชีพในการทำความสะอาด เห็ดเพิ่งหวานนะครับหรือว่าเห็ดเพิ่งหอมของอิตาลีนะครับผม บ่าวขุนก็จะเอาออกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับเอาเลยก็ใช้ดอกแรกแล้วพี่น้องป่าที่3นะครับเดี๋ยวเราไป ลุ้นกันต่อว่าบ่าวขุนสิได้อีกบ่นะครับผม ไปกันเลยครับ ดอกที่2ครับพี่น้องโอ้งามคักงามแน่พี่น้อง เกือบบ่าวขุนบ่เห็นนะครับแดดเป็นสองตานะครับ เดี๋ยวเมืองนี่พี่น้องโอ้ย น้ำรูหนูเลยพี่น้องดอกนี่ สวยงามมากนะครับ สร้างบ่มีผู้ใดมาเห็นแต่นะโอ้ย ถึกท่ากินข้างหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนที่ท้ายใกล้ๆมาครับ ลิ้นกับพันกันนะครับผมทั้งหนาว นี่ครับผมสวยงามมากนะครับนี่ดอกที่2ครับพี่น้องป่าที่3นะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนขูดขาแล้วก็ไปลุ้นพร้อมกันนะครับผมว่าที่ได้อีกบ่นะครับ เจอแล้วครับพี่น้อง ดอก3ดอก4ดอก5ดอก6นะครับโอ้ยเป็นตาที่ตนครับพี่น้องเลย อันนี้ โอ้ ยเห็ดกิ่งเห็ดกิ่ง นี่ครับพี่น้อง3ดอกถ้ากินหมดนะครับผม ถ้าโผล่มานี่บ่เหลือนะครับ แต่ว่าดอกนี้เพิ่งโผล่นะผมมันก็ติดรอดนะครับผม นะครับ อันนี้ก็บ่แม่นว่าดอกน้อยๆนะพี่น้องแต่ว่าขามจริงไงนะครับ ขาวสวยนะครับผม นี่ดอกที่สองก็ถือว่าเอาได้นะครับ โอ้ยนึกว่า คนมาเอาไปหมดแล้วนะพี่น้องก็ถือว่ายังเหลืออยู่นะครับ สองดอกดอกน้อยก็มีนะครับผม แต่ก็คิดว่าสิมาเอา รอบต่อไปนะครับ ดอกนี้โอ้เสียดายเปล่าคนจะเอาไปแกงนะครับนี่ อ่ะ ขูดขาแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ กำลังพ่น หญ้ามอสนะครับโอ้พี่น้องมัน เพิ่นก็กำลังสีออกนะครับ นี่ครับ สวยงามครับถึงว่าบ่ใหญ่ก็ บ่ขี้ร้ายได้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวคนกะทิ ขูดขานะครับ บ่ถือว่าบ่ขูดขาให้มั้งนะครับผม นี่ปลาที่สามก็ถือว่ายัง ใส่ได้อยู่นะครับ ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับผม นึกว่าแต่คนมาเอาหมดก่อนแล้วก็มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม ตะมุตะมิเด้อพี่น้องกำลังขึ้นนะครับผม นี่ครับ เห็ดเพิ่งหอมหรือว่าเห็ดเพิ่งหวานนะครับ นี่ก็เป็นปลาที่สามนะพี่น้อง ก็ถือว่า มาตรฐานอยู่นะครับผม เห็ดมันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าอากาศมันสิหนาวแล้วก็ มีลมนะครับผม เพิ่นอยากขึ้นได้พี่น้องแต่ว่าอากาศปีนี้แปรปรวนคักนะครับผม บ่ว่าที่เป็นฝนแล้วก็ลมแล้วก็หนาวนะครับปกติปีนี้มันสิร้อนแล้วนะครับ แต่ก็ยังอากาศช่วงเช้าๆก็10กว่าองศานะครับคู่แฝดครับพี่น้อง แม้นหากเธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้วทำลาย เผาจดหมายก็ตามใจเธอ อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอ ให้เขาเจอจะหวาดระแวง โอ้ยติดลิขสิทธิ์ปะเนาะเพลงนี่นะพี่น้อง งามคักงามแน่ครับมึงดูโอ้ มีผู้ใดมาเห็นเลยดอกนี่ โอ้ เลิกครับพี่น้อง เมืองกะบ่แม่นว่ามันบ่ใหญ่ได้อพี่น้องมันใหญ่นะครับดอกนี้เดี๋ยวผม สิงัดขึ้นมาให้มึงนะครับ โอ้ยมองดูพี่น้อง สุดยอดสุดยอดโอ้เป็นดอกหนึงพี่น้อง อีกหนึ่งดอกใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ครับเพิ่นอาจจะเป็นลูกนะครับผม หัวแดงปิ้นลิ้นเพิ่นถึกแดดนะครับ โอ้มาลูกแฝดอันนี้ก็ถือว่าเอาได้นะเพราะมันติดกันออกมานะครับผม สามดอกนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิย่างรอบมันจะคราวนะครับ ว่าอาจจะมีหมู่เพิ่นบ่นะครับผม สุดยอด สุดยอดเลย เดี๋ยวฝรั่งเพิ่นถือถุงเนาะพี่น้อง ปกติอิตาลีเพิ่นสิบ่ให้ถือถุงนะครับ เพราะว่ากฎเขาห้ามเอาถุงมาใส่เห็ดก็สิถูกปรับนะครับพี่น้อง ถ้าตำรวจเพิ่นเห็นนะครับ อันนี้เราก็สิสงสัยจะมาลอยเอานะครับพี่น้อง เมื่อกี้บ่าวขุนก็เห็นฝรั่งเพิ่นถือถุงนะพี่น้อง ซึ่งอยู่นี่บ่สามารถเฮ็ดได้นะ ถ้าตำรวจก็เห็นนะ เขาก็สิจับแล้วก็ปรับนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอาจจะลอยๆมานะครับผม เพราะว่าถ้าเอาถุงมาใส่ก็ เมื่อสปอร์เห็ดมันหล่นร่วงก็สิบ่สามารถออกจากถุงได้นะครับผม อยู่นี่เขาจะให้ใส่ตะกร้าหรือว่าถุงตาข่ายนะพี่น้อง โอเคครับ ย่างต่อครับผม สิหลบหลีปานใดก็บ่พ้นสายตาบ่าวขุนนะพี่น้อง นี่ครับ บางคนก็ยังบ่เห็นนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้บ่าวขุนก็มาเอาเป็นประจำเลยพี่น้อง แต่ว่ามามื้อนี้ก็ ดอกมันยังบ่ทันใหญ่นะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่งขึ้นนะครับผม โอ้ มีฮอดคู่แฝดพี่น้อง คู่แฝดก็ต้องเอาไปนะ เพราะว่ามันติดกันขึ้นมานะครับผม ที่ถิ่มไว้มันก็สิเน่านะพี่น้อง เอาจะเอาไป อาจจะไปแกงมื้อแลงนะครับ กินกับไอ้เห็ดรวม เพราะว่าใจจริงก็บ่อยากเอาเห็ดรวมไปนะครับผม เพราะว่าตั้งใจสิมาหาเห็ดเผิ้งหวานหรือว่าเห็ดเผิ้งหอมอย่างเดียว แต่ว่าอดใจบ่ได้นะ เพราะว่าเห็ดรวมมันก็งามนะครับผม นี่ครับ นึกว่าสิบ่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็บ่าวขุนก็เคยมาเอานะครับผม แต่ก็ พี้ครับพี่น้อง เพิ่นมาแอบออกอยู่สูงๆ พี้นะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ บ่มีฮอดท่ากินเลยพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม สวยงามนะครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะ ย่างต่อเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผม ว่าแล้วพี่น้องมันต้องมีนะครับผม บ่าวขุนเมื่อกี้ย่างข้างบนนะครับ ก็อ้อมลงมาข้างล่าง เพราะว่ามันเคยได้นะครับผม ก็บ่ผิดหวังพี่น้องมาดู โอ้โห ตั้งเจนเทินอยู่นะครับ ดอกสวยงาม บ่มีฮอดท่ากินเลยพี่น้อง ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับผม พระปานมีเส้นนะครับ โอ้ เป็นดอกนึงพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนจะพาไปเบิ่งนะครับ ก็สิดอกน้อยกว่าดอกนี้นิดนึงนะครับผม นี่ครับ เอาไปเบิ่งดอกที่สองกันเลยครับ นี่กบไปสักก่อนนะครับผม โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกที่2นะครับผม วันนี้ผมก็ได้ประมาณรุ่นนี้นะครับผมเพราะว่า เห็ดเพิ่นก็เริ่มขึ้นนะครับผม ดอกนี้ก็ถือว่าบ่หลายนะโอ้คู่แฝด หลายดอกแล้วนะครับผมนี่ครับ เอาเดี๋ยวขูดขาแล้วก็ย่างต่อกันเลยครับ คิดว่าบ่แม่นครับพี่น้องหัวเพิ่นแดงโพดนะครับ เอา โอ้โห ก็ถือว่าโอ้เกิดมันหัวหลุดครับพี่น้อง ทากเป็นกินนะครับ ฟังนี่นะผม ก็ถือว่ายังพอมีนะผมบ่ว่าอยู่ สูงๆหรือว่าอยู่ในหลุมนะพี่น้อง เพราะว่าก็ เห็ดมันก็จะออกทั่วนะผมนะพี่น้อง หักแล้วนะเพราะว่า ทากมันกินนะพี่น้อง อ่ะบ่เป็นอย่างนะครับอันนี้ก็จะเอาไปแกงนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ พอเป็นพิธีครับผม นี่ครับพี่น้องถือว่าเป็นดอกที่ ท้าทายบ่าวขุนที่สุดนะเพราะว่าเป็นโชว์ ท่ามกลางแสงแดดนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องดอกนี่ โอ้โห ตายตายตาย ถ้าเป็นบ่าวขุนนี่ คงเสียบ่เห็นนะผมมันอยู่ในถ้ำนะผมนะครับ โอ้จะน่าจะมาอยู่แถวนี้เนาะวันนี้ อ่ะเก็บดอกนี้ก่อนนะพี่น้อง คู่แฝดนะครับผม แฝดคนละที่นะครับ โอ้ยเพิ่นมาออกอยู่ ในโพรงพี่น้อง โอ้สวยงามสวยงาม เดี๋ยวพามามังคู่กันครับ นี่ครับพี่น้อง คู่เพิ่น คู่แฝดแต่เกิดอยู่คนละที่แล้วพี่น้องนะครับ โอ้โหสวยงามมาก ไม่มีหอดทากกินนะครับ นี่ครับผม โอ้เดินต่อกันเลยครับ สวยงามท่ามกลางแสงแดดเด้อพี่น้องมาดู โอ้โห แสงแดดส่องตาพี่น้องถึง แนมยากในจักน้อยนะครับผม แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับเพราะว่าบ่าวขุนมาหาตรงที่ บ่าวขุนเคยได้นะครับ กติมา จ้องๆเล็งๆให้ดีๆนะผมท่านกติแนมบ่เห็นนะครับผม โอเคครับไปลุ้นกันต่อเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นตรงที่บ่าวขุนเคยได้นะครับพี่น้องหลายคนก็ยังแนมบ่ทันเห็นนะครับว่าเห็ดมันอยู่บ้านใดนะครับผมนี่ครับถ้าเราบ่สังเกตเราก็สิบ่เห็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันยังบ่ทันใหญ่นะพี่น้อง ก็สิหายากแน่จักหน่อยนะครับเราก็ต้อง สังเกตที่ดีนะครับผม อีกประมาณ 2-3 มื้อคิดว่ามันสิดอกใหญ่นะครับแล้วก็ เราสิหาง่ายขึ้นนะพี่น้อง สองดอกนี่ก็ถือว่า เอาได้นะครับ บอกผมจะตัดขานะครับพี่น้อง ตัดขาจักหน่อยนะครับ เพราะเป็นพิธีนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านแม่บ้านเมื่อทีทำความสะอาดอย่างดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ บ่ผิดหวังคือเก่าครับพี่น้อง มาตรงที่เคยได้นะครับ กำลังอุปูอีปีอยู่นะผม ช่วงนี้ก็ติประมาณนี้นะครับผม อีก2-3มื้อคือบ่าวขุนบอกก็ติใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง เฮาก็ติได้แต่ดอกน้อยๆนะครับผมก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเพราะว่า ดอกแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าบ่าวขุนมาเสียเที่ยวนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ป่าที่3นะครับย่างประมาณชั่วโมงเศษๆนะพี่น้องก็ได้ประมาณ8ขีดนะครับถือว่า บ่ผิดกฎนะครับผมเพราะว่าอยู่นี่เขาจะให้ หลายที่สุดคือกิโลนึงนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวขุนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ8ขีดนะครับพี่น้อง8ขีดครับ